สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ วันนี้วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกลินดาเอ็มสะอาดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกลินดา
อ่า สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะอ่า
อืม
วันนี้คุณกลินดาก็มาปฏิบัติหน้าที่แทนคุณกสมลพงษ์ธานีกับคุณกัญญาเลขวัฒนะนะคะ
อ่าใช่
ติดภารกิจนะคะ เดินทางไปต่างประเทศ
อือฮึ ไปตามรอย
คุณ
<laughs> ดิฉันยังชอบคำนี้อยู่
<laughs> อะไรนะ ไปตามรอยแฟนเดย์เหรอ
ไปตามรอยแฟนเดย์อ่า
อ่านะคะ ก็ติดภารกิจเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวกลับมาคงมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง
อ่าค่ะ อืมใช่ใช่
นะคะ อืม ก็ถ้าคิดถึงคุณกสมลก็เดี๋ยวรอพักหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ
อีกสองสามวันนะคะ <laughs> กลับมาแน่นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
คุณกลินดา วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องดีๆนะคะ มาฝากท่านผู้ฟัง
อือฮึ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีแขกพิเศษนะคะแขกพิเศษเข้ามาสนทนาในรายการของเรานะ
อืมค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะ
ช่วงสองสามสัปดาห์ก่อนเนี่ย เราได้คุยเกี่ยวกับเรื่องพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าของคนไทยเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
เกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพทางด้านพลังงานทดแทน
อือฮึ
ท่านมีแนวพระราชดำริเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับทางด้านพลังงาน แล้วก็กระทรวงพลังงานหน่วยงานทางด้านพลังงานเนี่ยได้น้อมนำนะคะ
อืมค่ะ
หลายๆแนวพระราชดำรินะคะของพระองค์ท่านเนี่ยมา
อืม
เขาเรียกว่ามาพัฒนาพลังงานไทยให้ยั่งยืนนะคะ
อืม ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษนะคะเพราะว่าหนึ่งในพระราชอริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ย
อือฮึ อืม ค่ะ
นั่นก็คือทรงนำความรู้ทางสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะมาใช้ในการพัฒนาเพื่อให้ประสบนิกรเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
อืม อืมค่ะ
จนทำให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติเห็นชอบถวายการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย แล้วก็กำหนดให้ทุกวันที่
อืม
สิบเก้า ตุลาคมของทุกปีนะคะเป็นวันเทคโนโลยีของไทยซึ่งเป็นวันสำคัญนั่นก็คือเป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ย
อืมค่ะ อือฮึ
ทรงอำนวยการสาธิตเทียมสูตรใหม่ฝนเทียมสูตรใหม่ครั้งแรกของโลก
อือหือ
ฝนเทียม
ครั้งแรกของโลกเลยนะอ่า
ใช่นะคะฝนเทียมเนี่ยโอ้โหถือเป็นเรื่องอะไรที่ช่วยแก้ปัญหา ชาวบ้านในต่างจังหวัดที่แบบ
ฝนไม่ตกอะไรอย่างนี้นะ
ผจญกับความ แบบความแล้ง
ความแห้งแล้ง อืม
ได้ดีมากนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าไม่เพียงแค่ฝนเทียมเท่านั้นนะพระองค์ท่านเนี่ยยังทรงเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้หน่วยงานภาครัฐของสถานศึกษาต่างๆเนี่ย ได้นำแนวทางด้านต่างๆของพระองค์ท่านเนี่ยมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็วันนี้เองเราจะพูดถึงดาวเทียมไทยพัฒน์
อื
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครหรือว่า
มอืมอืม
เอ็ม ยู ที นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยแล้วก็ได้รับการส่งเสริมจาก ในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้น วันนี้เนี่ยเราจะไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องดาวเทียมไทยพัฒน์นะคะ
อือฮึอืม
ซึ่งแน่นอนก็ต้องให้ท่านผู้รู้นะคะ
อ่า
ที่ รู้เรื่องนี้ดีมาคุยให้ฟังนะคะวันนี้เราได้เชิญรองศาสตราจารย์ดรสุเจตจันทรังนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครหรือว่า
อืมค่ะ
เอ็ม ยู ที ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า อาจารย์คะช่วยเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งนะคะว่า ทางมหาวิทยาลัย เอ็มยูที
อือฮึ
เนี่ยคือเรา ได้ทำอะไรบ้างแล้วดาวเทียมไทยพัฒน์เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้ว
อ่าใช่
เอ่อ เราได้แรงบันดาลใจจากพระองค์ท่านเนี่ยในเรื่องไหนบ้างอะคะอาจารย์
ครับก่อนที่จะกล่าวถึงแรงบันดาลใจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้นะครับ
ค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและบุคลากรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
อืมค่ะ
ทีนี้เมื่อเมื่อพูดถึงแรงบันดาลใจจากพระองค์ท่านนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือการที่พระองค์เนี่ยทรงมุ่งให้เกิดการพัฒนาคนนะครับที่สำคัญให้อยู่ได้ด้วยการพึ่งตนเอง
ค่ะ
มันจะเห็นว่าทุกๆโครงการที่มีพระราชดำริแล้วส่งประทานให้แก่ประชาชนนี่นะครับ
อือฮึ
จะเป็นวิธีการที่ง่ายๆนะฮะไม่ยุ่งยากซับซ้อน
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สอดคล้องกับระบบนิเวศโดยรวมของธรรมชาติแล้วก็สังคมของชุมชนนั้นๆเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
อืมค่ะ
และที่สำคัญก็คือไม่ทรงปิดกั้นว่าจะต้อง ใช้เทคโนโลยีขนาดไหนอาจจะ
อือฮึ
อือฮึ
อาจจะเป็นเทคโนโลยีจากต่างประเทศก็ได้แต่ทรง
ค่ะ
อืม
เน้นว่าจะต้องเลือกใช้เทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์
อือฮึ
แล้วก็เอามาปรับปรุงใช้ให้ดีพอ
อืมค่ะ
อือฮึ
เหมาะกับเหมาะกับสภาพและก็ฐานะของประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
โดยเน้นที่ประสิทธิภาพประหยัดการทุ่มการทุ่นแรงงานนะ
อือฮึ
แล้วก็วิทยาการที่เราจะเห็นนะครับว่าที่ทรงนำมาใช้เนี่ยมีหลายด้านนะครับอย่าง
อืม
ค่ะ
เช่น
อืมค่ะ
ทางด้านการเกษตรเนี่ยนะครับ อย่างในเรื่องของโครงการฝนหลวงนะซึ่ง
ค่ะ
อืม
เป็นการแก้ปัญหาพื้นพื้นที่แล้งนะทางด้านการเกษตรโดยที่เทคนิคต่างๆเนี่ยพระองค์ก็ทรง
อือฮึ ค่ะ
คิดค้นพัฒนาขึ้นมา
ค่ะ
อืมค่ะ
อัจฉริยภาพของพระองค์เลยนะครับ
อือฮึอือฮึ
หรือโครงการแกล้งดินนะเพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยวที่ไม่สามารถใช้ในการเพาะปลูกได้
อืม ค่ะ
อืม
โครงการหญ้าแฝกนะในการแก้ปัญหาดินเสื่อมโทรมแล้วก็การพังทลายของหน้าดิน
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างหรือว่าทางด้านน้ำและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะอย่างเช่นโครงการแก้มลิง
อือฮึ
อือฮึ
นะที่ป้องกันปัญหาน้ำท่วม
อือฮึ
แล้วก็โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาซึ่งเป็นโครงการที่เราจะเห็นว่าทรง
ค่ะ
ประดิษฐ์ขึ้นมานะด้วยวิธีการง่ายๆไม่ซับซ้อนแต่ว่าได้ประโยชน์มากในการเติมออกซิเจนให้น้ำนะครับ
อือฮึ
หรือโครงการน้ำดีไล่น้ำเสียนะเพื่อ
อืมค่ะ
อืม
แก้ปัญหาน้ำเสีย
ค่ะ
ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะพระองค์ทรงนำเทคโนโลยีมาใช้ใน การส่งงานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการทำแผนที่ เพื่อให้เกิดความถูกต้องหรือในเรื่อง
ค่ะ
อืมค่ะ
ของ การสื่อสารนะฮะที่จะเห็นว่า
อือฮึ
พระองค์เนี่ยทรงมีเครื่องมือสื่อสารติดต่ออยู่ตลอดเวลาเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการประสานงานนะฮะ
อืม
อือฮึ
อืมค่ะ
แล้วก็ พระองค์ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับจนกระทั่งทรงตั้งสถานีวิทยุแล้วก็เปิดโอกาสให้ประสบนิกรนะติดต่อกับพระองค์และเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
พวกนี้ไม่เป็นเพียงบางเรื่องนะครับที่เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับในการ
อือฮึ ค่ะ
อืม
พัฒนางานวิจัยด้านต่างๆรวมถึงดาวเทียมขนาดเล็กดวงแรกของไทยนะครับที่เราได้ทำการออกแบบและสร้างโดยคนไทย
อือฮึ ค่ะ อืม อือฮึ
อืมค่ะ
ที่สำคัญก็คือความภูมิใจก็คือเราได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านพระราชทานชื่อดาวเทียมดวงนี้ว่าไทยพัฒน์ครับ
อืม
อือฮึค่ะ งั้นอาอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะคะว่าดาวเทียมไทยพัฒน์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็มันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยนะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเห็นว่า
อือฮึ
เรื่องของการสื่อสารนะฮะแล้วก็การใช้
ค่ะ
อืมค่ะ
ประโยชน์จากอวกาศเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็จะเกิดขึ้นในอนาคตในขณะ
อืม
อืม
นั้นเนี่ยเรามองเห็นนะครับนี้แต่ว่าการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและบุคลากรทางด้านอวกาศของไทยเนี่ยเรามีปัญหาเยอะทางด้าน
ค่ะ
ความรู้นะซึ่งเราพึ่งพาจากต่างประเทศเทคโนโลยี
อือฮึ อือฮึ
อืมค่ะ
เงินทุนและอื่นๆเนี่ยทำให้การพัฒนาของประเทศไทยนะฮะทางด้านนี้แล้วก็หลายๆด้านเนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพาจากต่างชาติเป็นหลัก
ค่ะ
อือฮึ
แต่จากที่เราได้ทราบถึงแนวคิดของพระองค์ท่านนะที่ต้องการให้คนไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
แล้วก็รู้จักการนำเทคโนโลยีต่างประเทศเข้ามาประยุกต์ให้เหมาะสมกับคนไทยเนี่ย
อืมค่ะ
อือฮึ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะหรือที่ เอ็ม ยู เรียกสั้นๆว่า เอ็ม ยู ที นะฮะก็เลย
ค่ะ
พัฒนาองค์ความรู้นะครับแล้วก็เพื่อที่เราจะสร้างบุคลากรขึ้นใหม่
อือฮึ ค่ะ
ให้สามารถที่จะรองรับแล้วก็สร้างเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปให้ได้นะครับ
อืม
อืมอืมอืม
ค่ะอือฮึ อืม แล้วดาวเทียมไทยพัฒน์เนี่ย มันเกิดขึ้นมาตอนไหนเกิดขึ้นได้ยังไงคะอาจารย์
ครับดาวเทียมดวงนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นมา จากการที่เรา ร่วมมือนะฮะระหว่างประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครเนี่ยนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเซอร์เรย์ที่ประเทศอังกฤษเนี่ย โดยฝ่ายไทยนั้นนะฮะก็จะมีนอกจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะฮะก็จะมีบริษัท United Communication หรือยูคอม
อือฮึค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
ที่ให้การสนับสนุนแล้วเราก็ไปร่วมออกแบบแล้วก็พัฒนาดาวเทียมดวงนี้ที่ประเทศอังกฤษ
อือฮึ
โดยการ
อืมค่ะ
ถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับคือทำงานร่วมกันในการ
อือฮึ
อือฮึ
ออกแบบแล้วเราก็ส่งดาวเทียมนี้ขึ้นสู่วงโคจรเมื่อวันที่
อือฮึ
สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะที่เมืองไบคานัวประเทศคาซัคสถานนะครับ
อื ม
อื
อืมค่ะ
ก็ในครับในช่วงเริ่มต้นโครงการเนี่ยนะฮะที่เราน้อมนำพระ
ม
น้อมนำแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของการสร้างคนเนี่ยเราก็ส่งคนสิบเอ็ดคนนะครับ
อือฮึ
จากมหาวิทยาลัยแล้วก็ วิศวกรของยูคอมหนึ่งคนเนี่ยนะไปเรียนรู้ตั้งแต่การออกแบบเลยนะ
อืมค่ะ
อือฮึ
ครับ นะเพื่อให้เรารู้ว่าเรามีเทคโนโลยีได้จริงๆแล้วก็หลังจากนั้นก็สร้างแล้วก็ทดสอบดาวเทียม
อือฮึ
อือฮึ
ตามสภาพในอวกาศนะฮะ
ค่ะ
ที่ศูนย์วิจัยวิศวกรรมดาวเทียมที่มหาวิทยาลัยเซเรประเทศอังกฤษนะฮะเมื่อปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อือฮึ
อืม
เราใช้เวลาหนึ่งปีเต็มๆเลยนะในการออกแบบสร้างแล้วก็ทดสอบจนเสร็จสิ้นเมื่อ
ค่ะ อือฮึ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
อือฮึอือฮึ
อืม
ก็ถือว่าเป็นดาวเทียมดวงแรกที่ออกแบบและสร้างโดย
อืม
คนไทยนะ
ค่ะ
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นการสร้างก้าวแรกที่ประเทศไทยจะสู่กิจการอวกาศด้วยนะครับ
อือฮึแล้วตอนตอนนี้ดาวเทียมไทยพัฒน์ดวงแรกนี่เราใช้ประโยชน์ใน
เมื่อ
อ่าฮะ
ด้านไหนบ้างอะคะ
ครับประโยชน์ที่เราใช้ก็คือเราใช้ในการถ่ายภาพนะครับ
ค่ะ
ถ่ายภาพ จากอวกาศก็คือการศึกษาเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาตินะอย่างป่าไม้แหล่งน้ำต่างๆครับ
อืม
อันนี้ซึ่งเป็นประโยชน์มากอย่างจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้เราต้องใช้ภาพถ่ายพวกนี้เนี่ยในการ
อือฮึ
แก้ไขปัญหาต่างๆทั้งทางด้านการเกษตรนะเรื่องของ
อือฮึ
น้ำแล้งน้ำท่วมต่างๆนะครับ
ค่ะอืมแล้วพอมีดวงแรกแล้วเนี่ยอนาคตจะมีอีกกี่ดวงอนาคตการพัฒนาอืมเป็นยังไงคะอาจารย์
อืมค่ะ มีดวงต่อๆไปไหมอ่า
ครับ หลังจากที่เราสร้างดวงแรกแล้วเนี่ยนะครับ ย้อนถึงชื่อของดาวเทียมนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ดาวเทียมตัวนี้ชื่อไทยพัฒน์เนี่ยแต่ไม่มียอยักษ์นะครับ
อือฮึ
อือฮึ
อ่าค่ะ
คือ
อืมอืม
คือคือ การน้อมนำพระราชดำริเนี่ยคือพระองค์ให้ชื่อนี้มาเนี่ยก็เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เป็นการพัฒนาสู่ความเป็นไทยในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีนะ
อือฮึ
อื
ชื่อนี้มีความหมายที่สำคัญมาก
ม
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
เมื่อจะพิสูจน์ให้ได้ว่าดาวเทียมตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้อย่าง ถูกต้องเต็มที่เราก็ทำการพัฒนาดาวเทียมไทยพัฒน์ดวงที่สอง
ค่ะ
อือฮึ
โดยเราเริ่มจากการทดสอบในบางส่วนเช่นระบบสื่อสารที่เราเรียกว่า ซี ดี เอ็ม เอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานของระบบโทรศัพท์ สามจี สี่จี ในทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็ทดสอบไปแล้วแล้วเราก็
อืมค่ะ
นำความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับไปร่วมกับหน่วยงานของรัฐนะ อย่างเช่นทาง สำนักงานภูมิสารสนเทศและอวกาศหรือจิสดาเนี่ยนะครับเราไปพัฒนาซอฟต์แวร์ในการควบคุมดาวเทียม ที ออส ของไทย
อืมค่ะ
อือฮึ
ครับแล้วก็ร่วมกับทางทางการทหารนะฮะต่างๆพวกนี้แล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็มีภาคเอกชนนะฮะที่กำลังสนใจที่อยากจะมีดาวเทียมไปใช้ในการสื่อสารนะฮะทางด้าน ข้อมูลนะฮะในวงโคจรต่ำต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นการ อยู่ในช่วงของการดำเนินการอยู่ครับ
อื
อืมอืม
มค่ะอาจารย์แล้วใน ภาวะที่ รัฐบาลของไทยเนี่ยประกาศนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ Industry สี่จุดศูนย์ เนี่ย
อืม
การพัฒนาดาวเทียมเนี่ยมีส่วนในการเข้าไปสนับสนุนตรงนั้นยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
ครับในเรื่องของ Thailand สี่จุดศูนย์ นะฮะแนวคิดนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลนะฮะที่มาใช้ในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
หัวใจสำคัญนะของระบบนี้ก็คือการสื่อสารข้อมูลนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่จะสามารถรองรับเศรษฐกิจดิจิทัลได้นะดังนั้นมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เลยร่วมมือกับภาคเอกชนต่างๆนะในการพัฒนาดาวเทียมเพื่อการสื่อสารใช้เชิงธุรกิจและเรื่องของ
ค่ะ
อืมค่ะ
การนำข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับมาใช้ในการวิเคราะห์รวมทั้งการนำเอาเทคโนโลยีที่เราได้เรียนรู้มาจากดาวเทียมนี้นะครับ
อือฮึ
มาใช้อย่างเช่นในเรื่องของอากาศยานไร้นักบินนะครับหรือ ยู เอวี
อืม
ครับ
อืม
นะฮะซึ่ง
อือฮึ
จะเห็นว่าทุกวันนี้เราใช้กันมากแม้กระทั่งการถ่ายทอดสดอะไรต่างๆนะฮะการที่เราจะสำรวจทรัพยากรใน พื้นที่กว้างๆนะฮะที่ไม่มีเมฆบังเนี่ยเราก็จะใช้
อือฮึ
ยู เอ วี ซึ่งเราก็จะใช้เทคโนโลยีจาก ดาวเทียมนี้มาเพื่อตอบสนอง Thailand สี่จุดศูนย์ ให้ได้นะครับ
อือฮึอือฮึอือฮึค่ะเอ่ออาจารย์คะแล้วถ้า
อืมค่ะ
มีผู้สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องดาวเทียมไทยพัฒน์หรือว่าต้องการมีดาวเทียมของตัวเองเนี่ยจะเอ่อเขาสามารถที่จะมีช่องทางที่จะทำตรงไหนได้ยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
ครับสามารถติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครเลยนะครับ
อือฮึค่ะ
อืม
ก็ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ห้า ครับ
อืมคือคือเราจะไปช่วยเขาพัฒนาดาวเทียมหรือว่ายังไงคะอาจารย์
อืมค่ะ
เราเรามีทั้งการให้ความรู้นะครับที่บางคนอาจจะต้องการพัฒนาแค่การประยุกต์ใช้หรือว่าต้องการที่จะทำดาวเทียมเรามีทุกระดับเลยนะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
อื
ครับ
ค่ะ
ม
ครับ
อืมค่ะก็ต้องลองสอบถามเข้าไปดูอาจารย์
อืมอืมอืม
ครับ
คะและท้ายที่สุดนี้นะคะอยากให้อาจารย์ช่วยสรุปนิดนึงในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นที่ทาง เอ็ม ยู ที เนี่ยได้นำหลักการสำคัญของพระองค์ท่านนะคะมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างพลังต่างๆใน การพัฒนาสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเราน้อมนำอะไรมาบ้างคะอาจารย์
ครับตลอดตลอดเวลาที่เราศึกษานะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีมายาวนานเนี่ยนะทาง
อือฮึ
อืมค่ะ
มหาวิทยาลัยนะฮะเราใช้หลักการทรงงานของในหลวงที่สำคัญนะสามประการเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อแรกคือการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะ
อือฮึ
อืม
จะสังเกตว่าการที่พระองค์จะพระราชทานโครงการใดโครงการหนึ่งเนี่ยจะทรงศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบนะครับแล้วก็เป็นระบบนะทั้งจากเอกสารแผนที่การสอบถามเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะฮะเพื่อให้ได้รายละเอียดรายละเอียดที่ถูกต้อง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะพระราชทานความช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องรวดเร็วนะครับและตรงความต้องการของประชาชน
อือฮึ
นะเช่นเดียวกับที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ย
อือฮึ
เมื่อเราทำการวิจัยศึกษาเนี่ยเราก็จะศึกษาทุกอย่างอย่างเป็นระบบให้ครบทุกด้าน
ค่ะ
อืม
นะ
อือฮึ
เพื่อให้เกิดความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
อืมค่ะ
ค่ะอือฮึ
เรื่องที่สองก็คือการที่พระองค์เนี่ยทรงมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาคนนะฮะทรงตรัสว่าต้องระเบิดจากข้างในก็
อือฮึ
อือฮึ
ค่ะ
หมายความว่าต้องสร้างความเข้มแข็งนะฮะให้คนในชุมชนที่เราจะเข้าไปพัฒนาให้มีความพร้อมที่จะรองรับการพัฒนาเสียก่อนนะฮะแล้วก็ค่อย
อือฮึ
อืมค่ะ
มาสู่สังคมภายนอกนะไม่ใช่การนำเอาความเจริญหรือบุคคลภายนอกเข้าไปหาชุมชนนะที่ยังไม่ได้มีโอกาสเตรียมตัวหรือตั้งตัวอันนี้ก็เช่นเดียวกับที่ทางมหาวิทยาลัยนะภารกิจของมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ก็คือการสร้างคนนะฮะ
อือฮึ
อือฮึ
ดังนั้นเราก็เปิดโอกาสให้บุคคลภายในเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ทำความเข้าใจศึกษาครับ
ค่ะ
อืม
อย่างถ่องแท้ก่อนที่
อือฮึ
จะนำไปสู่การเรียนรู้ฝึกปฏิบัติอย่างแท้จริงโดยอย่าง
อือฮึ
อืมค่ะ
อาจารย์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องทำวิจัยตลอดเวลาเพื่อสร้างการเรียนรู้นะจาก
ค่ะ อืม
อือฮึ
ภายใน
ค่ะอือฮึ
อืม
เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการพึ่งตนเองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าการช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนในการประกอบอาชีพและตั้งตัว ได้เนี่ยนะฮะให้มีความพอกินพอใช้ก่อนเนี่ยพระองค์ทรงถือเป็นสิ่งสำคัญ
อือฮึ
นะเพราะว่าผู้ที่มีอาชีพแล้วก็ฐานะเพียงพอที่จะพึ่งพาตนเองได้ก็สามารถสร้างความเจริญในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้นะครับเช่น
ค่ะ
อืมค่ะ
อือฮึ
เดียวกับการที่เราพัฒนาดาวเทียมของไทยนะครับก็เกิดจากความที่เรามุ่งมั่นที่จะ
อืม ค่ะ
อือฮึ
พัฒนาให้คนไทยเนี่ยมีเทคโนโลยีนะในประเทศ
อือฮึ อือฮึ
ให้ได้นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดไทยทำไทยใช้นะครับลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ
อืมค่ะ
อือฮึ
เพราะถ้าคนไทยทำได้แล้วเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงนะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างมากเลยนะครับอย่างโครงการเนี่ยจะสามารถลดลงไปได้เกินครึ่งนะครับ
อือฮึอือฮึ ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะแข่งขันกับคนอื่นเราก็สามารถพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นได้นะครับแล้วก็ไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปครับ
อืม อือฮึ อือฮึค่ะอ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับทางรายการแล้วก็ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์สวัสดีค่
อืม
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุดสุเจตนะคะจันทรังนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครหรือว่า เอ็ม ยู ที นั่นเอง
อืม
พัฒนาดาวเทียมไทยพัฒน์
ไทยพัฒน์อ่า
ดิฉันชอบตอนที่ท่านอาจารย์พูดว่าชื่อมีความหมาย
ใช่ไม่มียอยักษ์ด้วยนะ
อ่าเพราะว่า
ไทยพัฒน์
ตอนแรกก็ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
ในความคิดดิฉันน่าจะมาจากคำว่าพัฒนาอะไรอย่างนี้แล้วก็คือตัดคำว่านาออกอะไรอย่างนี้นะอ่า
ใช่ถูกต้อง อืม แล้วเป็นเป็นเป็นชื่อชื่อพระราชทานด้วยของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
อ่า อ่าค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะที่เป็นพระราชอริยภาพของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราแล้วก็ทาง เอ็ม ยู ที เองเนี่ยก็ได้น้อมนำมาใช้แล้วก็พัฒนาจนกระทั่งเกิดดาวเทียมขึ้นนะคะถือว่าเป็นประโยชน์ต่อ
อืม อืมค่ะ
คนในประเทศมาก
ใช่ใช่อ่า
นะคะ